สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อเขาคิดถึงคุณบ้างไหม ในตอนนี้ เวลานี้ หรือช่วงนี้ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคนนั้นที่คุณนึกถึง คนที่คุณถามถึง คิดถึงคุณไหมนะคะ อืม มีทั้งคิงกับควีนครับ น่าจะต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันแหละ อืม ใครบางคนถูกบล็อกหรือเปล่า เอาอีกแล้ว เป็นความคิดถึงแบบไม่ถึงอ่ะ คิดถึงแต่ไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย เออ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงนะคะ เขาก็คิดถึงคุณ เหมือนที่คุณคิดถึงเขานั่นแหละ ตอนนี้คุณก็ยังคิดถึงเขาใช่ไหม เขาก็คิดถึงคุณอยู่ แต่มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์นี้นะ มันอาจจะจบไปแล้ว หรือว่าคุณกับเขามีปัญหากันหนักเลยทีเดียว อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบล็อกกัน คุณอาจจะบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณก็ได้ แต่ในใจคือมันยังคิดถึงอยู่ มันยังมีความคิดถึง แต่มันเป็นความคิดถึงที่ใช้ความอดทน ใช้ความอดทนในที่นี้คือพยายามที่จะไม่ติดต่อไป ไม่พูดคุยกัน เป็นการคิดถึงแบบคิดถึงในใจ บางทีเนี่ยอาจจะสื่อกันทางจิต สื่อกันทางความรู้สึก เวลาที่เขาคิดถึงคุณ คุณอาจจะรับรู้ได้ อยู่ในใจลึกๆ มีความรู้สึกแปลกๆบางอย่าง หรือบางทีคือแบบอยู่ดีๆ คุณแบบทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ คือตอนแรกไม่ได้นึกถึงเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆมันก็แบบ มันแวบขึ้นมาในใจ มันเหมือนมีกระแสไฟหรือไฟช็อตอะไรในใจอ่ะ เคยเป็นไหมแบบวูบๆอะค่ะ แล้วอยู่ๆก็นึกถึงเขาขึ้นมา มันรู้สึกวิวๆในใจอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เขากำลังคิดถึงคุณอย่างมาก มากจนมีพลังงานมากพอที่จะส่งมาถึงคุณได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีคุณกับเขาคิดถึงกันพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันตรงกันเนี่ย ความรู้สึกอะมันจะมีความแบบลึกซึ้ง มีความรู้สึกแปลกๆในใจ ซึ่งผู้อ่านก็อธิบายไม่ถูก แต่ถ้าคนที่เคยเคย เคยเป็นอะ จะรู้ได้เลยว่าความรู้สึกเนี้ยมันมันจะแบบมันจะวิววิวในใจหรือบางทีมันก็จะอุ่นๆในใจ แบบ รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกบางทีก็แบบอยู่ดีๆมันก็ยิ้มออกมาโดยที่ โดยที่เราไม่รู้ตัวเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรายิ้มเพราะอะไร แต่ถ้ากรณียิ้มออกมาแบบเนี้ยแบบมีความสุขอย่างที่ไม่รู้ว่า อธิบายไม่ถูกว่าฉันมีความสุขอะไรเนี่ย <laughs> อะไรแบบเนี้ย มันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเขาก็มีความสุขเขาคิดถึงคุณแล้วมีความสุขแบบนั้นอะ เขามีความสุขมากจนมันส่งผ่านมาถึงคุณ แล้วอยู่ๆคุณก็แบบรับรู้ความรู้สึกของเขาได้ แล้วคุณก็มีความสุขไปด้วยโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่า คุณกำลังมีความสุขเรื่องอะไรแบบนี้ เออ หรือบางที อยู่ดีๆคุณรู้สึกเศร้า คือแบบ หัวเราะเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานอยู่ดีๆ รู้สึกเศร้าเฉยเลย อยู่ๆก็อยากร้องไห้ขึ้นมา อันนั้นก็เหมือนกัน อันนั้นก็คือเวลาเขาคิดถึงคุณแล้วเขาเศร้า เขาเศร้าแล้วเขาก็แบบ ส่งความรู้สึกมาถึงคุณ แล้วคุณก็เลยได้รับความรู้สึกของเขาด้วย มันก็เลยทำให้คุณ เศร้าไปด้วยแบบโดยที่ไม่มีเหตุผล โดยที่คุณหาสาเหตุไม่ได้ เคยเป็นไหมแบบเนี้ย ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีการพูดคุยกัน ไม่มีการติดต่อ ไม่มีการสื่อสาร ระหว่างคุณกับเขามันเหมือนมีมีกำแพงกั้นกันไว้ ต่อให้ไม่บล็อกกันก็ไม่คุยกันอยู่ดี หรือบางคนก็คือบล็อกกันไปเลย บล็อกกันไปแล้ว แล้วก็อาจจะแบบ บล็อกแล้วก็ลบทิ้งด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแล้วทีนี้พออยากคุยก็แบบอ้าวมันไม่มีแล้ว ก็ไม่รู้จะแบบไปหาที่ไหนจำ จำอะไรอะจำ user จำอะไรของเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ อืมจำ ไอ ดี เขาไม่ได้แล้วอะ ต่อให้อยากจะปลดล็อกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะไรแบบเนี้ย <laughs> อันนี้บางคนนะ หรือบางคนก็คือ อาจจะบล็อกกันทางความรู้สึก ก็คือมันมีความพยายาม พยายามที่จะไม่ติดต่อ มันมีความพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกของตัวเอง อาจจะทั้งคุณและทั้งเขาเลยก็ได้นะคะ ต่างคนต่างคิดถึง ต่างคนต่างแบบ อืม จริงๆ ผู้อ่านว่าเขาอยากจะ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะ อยากจะลองเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งอะ แต่ว่า มันติดอะไรไม่รู้แหละ มันติดอะไรบางอย่าง มันทำให้เขาแบบ ไม่ยอม ไม่ยอมติดต่อ ไม่ยอมมาง้อ มาขอคืนดี ไม่ ไม่ทำในสิ่งที่ใจคิด ไม่ทำในสิ่งที่ใจรู้สึก ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะแบบอยากเอาชนะกันและกันก็ได้ เขาก็อยากเอาชนะคุณ คุณก็อาจจะอยากเอาชนะเขา มันก็เลยแบบต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลย เออ มันก็เลยแบบคาราคาซัง เหมือนแบบทรมานตัวเองกันไป เพื่อ <laughs> เพื่ออะไร อืม Reconsider Romance เอ้า ไพ่กระจายเลยอะ อ่ะ ขอเก็บก่อน The situation will improve โอเค ให้ก็แนะนำว่าถ้าคุณกับเขาอ่ะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่นะ แล้วถ้าคุณเป็นฝ่ายบล็อกเขา คุณก็ไปปลดบล็อกเขาซะ ลองพิจารณาดูอีกทีนะคะ ลองลองคิดดูดีๆว่า คุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณไม่รักเขาแล้ว ไม่ต้องการเขาแล้ว โอเค คุณก็บล็อก คุณก็จบ คุณก็ไม่ต้องมาถามถึงเขาอีกแล้วนะ ก็ปล่อยเขาไปนะคะ เออ แต่ถ้าคุณแบบยังรักยังรอเขาอยู่ ยังยังคิดถึงยังอะไรอาวรยังอยากให้เขากลับมาอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าทำให้อะไรมันยากขึ้น ถ้าบล็อกอยู่ก็ไปปลดบล็อกซะ หรือว่า เออก็ส่งสัญญาณอะไรก็ได้ให้เขารู้ว่าคุณไม่ได้โกรธเขาแล้วนะ บางทีเขาอาจจะกลัวคุณโกรธก็ได้นะ เช่น สมมุติเวลาเขาโพสต์รูปอะไร คุณก็อาจจะไป กดไลค์ ไอ จี เขากดไลค์ในเฟซของเขาอะไรแบบนี้ เพื่อให้เขารู้ว่า เออ คุณก็ยังติดตามเขาอยู่นะ คุณก็ยังแบบเป็น friend เขาอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ไปกดไลค์แบบนี้ก็หมายความว่า คุณก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเขาแล้วอะไรเงี้ย เผื่อเขาแบบเออเห็นแบบนี้เขาอาจจะกล้าทักกล้าคุยกับคุณก็ได้ อืม ก็คือถ้ายังรักกันอยู่อะนะคะ ซึ่งผู้อ่านก็มองว่าจริงๆเขาก็ยังมีใจให้กับคุณอะ แต่ไพ่บอกให้คุณลองพิจารณาดูใหม่ คุณเองอาจจะเป็นคนที่งอนเขาอยู่ก็ได้ หรือว่า บางคนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกบล็อก อืม คุณอาจจะแบบติดต่อเขาไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ลองลองดูนะคะว่ามัน มันเป็นกรณีไหนหรือว่าคุณไปทำอะไรผิด หรือเปล่า บางคนอ่ะอันนี้ก็ต้องแยกแยะนะ บางคนถ้าคุณแบบทำอะไรผิดต่อเขาแล้วเขาบล็อกคุณอะไรอย่างเงี้ย โอเค มันก็ต้องหาวิธีแก้วิธีอื่นเนาะ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายไปง้อเขา หาหาวิธีไปติดต่อเขาหรือง้อเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายงอน คุณบล็อกเขา คุณก็ถ้ายังรักเขาอยู่อยากให้เขากลับมา คุณก็ปลดบล็อกให้เขาซะ นะ แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คุยกันอยู่ดีๆ เขาไม่คุยกับคุณ เขาเขาหนีไป เขาบล็อกด้วย เขาไม่อยากให้คุณติดต่อ กรณีนี้ก็คงไม่ใช่แบบนี้นะคะ อันนั้นก็คงต้องทบทวนใหม่ว่า เออ เขาคงแบบไม่อยากคุยกับเราแล้วจริงๆล่ะ เขาคงแบบ ไม่ไม่อยากติดต่อ ไม่อยากมีเราอยู่ในชีวิต ไม่อยากอะไรกับเราแล้ว ก็ปล่อยเขาไปนะคะ หาคนใหม่ ง่ายกว่า อย่าไปซีเรียส อย่าไปรอคนที่แบบ คือถ้าการจากไปแบบไม่มีเหตุผลแบบเนี้ย มันค่อนข้างจะชัดเจนอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วเนาะว่า เขาไม่ไม่ได้ต้องการเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีคนอื่นแล้ว หรือยังไงก็แล้วแต่ อืม แต่ถ้าสมมุติมันมีเหตุ มันมีเหตุอะไรสักอย่าง เกิดขึ้น ซึ่งคุณก็รู้ว่าเหตุผลนั้นมันคืออะไร ที่ทำให้เขานิ่งไป ที่ทำให้เขาเงียบไป อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง มันก็ต้องเป็นเคสเคสไปนะคะ อ่ะ โอเค ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ